สวัสดีครับ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ เครื่องนี้เป็นรุ่น Poco เอ็ม สาม ส่งมาจากต่างจังหวัดนะครับ ลูกค้าแจ้งรายละเอียดมาว่าเครื่องเนี่ย เปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้านะครับ ทางร้านก็ได้ทำการเช็คสภาพตัวเครื่องแล้วแกะดูข้างในเครื่องนี้เคยซ่อมมาแล้วนะครับ อันนี้แจ้งลูกค้าก่อนเลยว่าเคยซ่อมมาแล้ว แล้วก็อาอาการเนี่ยเปิดไม่ติดนะครับ เปิดไม่ติดเลยนะ แล้วก็ชาร์จไม่เข้าด้วยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ อ่าแล้วทีนี้ก็ อ่าพอทำให้เปิดติดขึ้นมาได้เนี่ยมันก็ติดหน้าล้างเครื่องนะครับอ่าเครื่องนี้ได้ทำการล้างเครื่องมาแล้วนะครับอ่า อันนี้แจ้งไว้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีข้อมูลอะไรทั้งสิ้น อ่าที่แจ้งไว้เนี่ยคือมันเป็นมาก่อนอยู่แล้วนะครับ ก่อนที่จะถึงมือทางร้านนะครับ ทางร้านแก้ไขให้ตอนนี้ก็เปิดติดแล้ว แล้วก็จากเดิมเนี่ยที่มันไม่มีแบตเตอรี่เลย ตอนนี้ครับ แบตเตอรี่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เนี่ยชาร์จ ขึ้นชาร์จนะครับอืม ก็สามารถชาร์จเข้าแล้วนะครับ แบตเตอรี่เต็มเลยจากที่อ่าตอนแรกเปิดไม่ติดไม่มีแบตเตอรี่นะครับอ่าเดี๋ยวก็เช็คสภาพเครื่องให้ก่อนที่จะส่งกลับให้ลูกค้านะครับ หน้าจอ หน้าจอกดได้นะครับอ่าตรงนี้เป็นฟิล์มนะครับ ที่เห็นฝุ่นเข้าเนี่ยตรงนี้เป็นฟิล์ม กดได้นะครับ นี่ลดเสียงครับ อันนี้เพิ่มเสียงครับ ตัวสั่นเครื่องสั่นครับ <coughs> ปุ่ม เนี่ยครับปุ่มล็อกหน้าจอ ก็ได้ครับ ตัว กล้อง ฮัลโหลเช็คกล้องหลังหนึ่งสองสามฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คกล้องหลัง เช็คไมค์เช็คลำโพงกล้องหลังฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค เช็คกล้องหน้า ฮัลโหลเช็คไมค์เช็คกล้องหน้าหนึ่งสองสามฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คฮัลโหลเช็คเช็คกล้องหน้าหนึ่งสองสามฮัลโหลฮัลโหลเช็ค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  ฟังดูครับ
ฮัลโหลเช็คไมค์เช็คกล้องหน้าหนึ่งสองสามฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คฮัลโหลเช็คเช็คกล้องหน้าหนึ่งสองสามฮัลโหลฮัลโหลเช็ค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 
กล้องหน้าใช้ได้ครับ หากล้องหลัง
ฮัลโหลเช็คกล้องหลังหนึ่งสองสามฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คกล้องหลัง เช็คไมค์เช็คลำ
ใช้งานได้นะครับ ลบคลิปก่อน ต่อไปนะครับ เพิ่มแสงลดแสง แล้วก็ไฟฉายเนี่ยไฟฉายใช้งานได้นะครับ อืม มีอะไรอีก ไมโครโฟนที่ตัวแอป แอปบันทึกเสียงอ่ะ ฮัลโหลทดสอบบันทึกเสียงหนึ่งสองสามฮัลโหลเช็คเช็คเช็คไมโครโฟนฮัลโหลเช็ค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 
ฮัลโหลทดสอบบันทึกเสียงหนึ่งสองสามฮัลโหลเช็คเช็คเช็คไมโครโฟนฮัลโหลเช็ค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 
อ่ะอันนี้ใช้งานได้นะครับ ต่อไปซิม ผมยังไม่ได้ใส่ซิม เดี๋ยวลองซิมก่อนแป๊บหนึ่ง ลองทดสอบทุกเครื่องที่ส่งมาก็จะทดสอบเช็คอาการเครื่องนะครับ ทั้งก่อนแกะกล่องกับก่อนส่งกลับให้ลูกค้าเลยว่ามันใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ทำทุกเครื่องครับ อ่ารอซิมขึ้นแป๊บหนึ่ง โอเค Wi-Fi นี่ลืมดู Wi-Fi ซิมขึ้นแล้ว Wi-Fi เหมือน Wi-Fi จะไม่ขึ้น อันนี้ขึ้นละ แต่ว่ามันขึ้นช้านะครับ Wi-Fi ขึ้นละ อ่ะ ลองโทรดูครับ จากใส่ซิมไป สัญญาณซิมขึ้นแล้วนะครับ สี่จี ตรงนี้เป็นซิมของทางร้านนะครับ เปิดลำโพง
บริการยกเลิกเอส
อ่ะได้
เอ็มเอส
อันนี้
สามเจ็ดโทรฟรีค่ะ
ตรงด้านบน
ยกเลิก เอส เอ็ม เอส โฆษณาทั่วไป กดหนึ่ง ยกเลิก เอส
ได้ยินนะครับ อันนี้เซ็นเซอร์ โอเค เช็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะส่งคลิปให้ลูกค้าดูแล้วก็ส่งกลับให้ลูกค้านะครับ ใครที่อยากซ่อมมือถือเช็คละเอียดละเอียดแบบนี้ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ Facebook ช่างธันวาซ่อมมือถือ ขอบคุณมากครับ